สวัสดีทุกท่านค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม semua ยินดีต้อนรับเข้าสู่Tantan Channel นะคะ วันนี้ป้ามีเมนู ไก่ทอดลูกผักชีนะคะ Hari ini saya ada resipi ayam goreng biji ketumbar eh. Kita mari tengok bahan-bahan dia ada apa. มีไก่นะคะ ป้าใช้ส่วนของปีกแล้วก็โครงไก่นะคะ แล้วก็มีเครื่องในนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับตามชอบได้นะคะ ว่าชอบกินไก่ส่วนไหนก็ปรับตามชอบได้เลยค่ะ Ayam siapa suka bahagian mana bolehlah kita pilih sendiri nak makan suka, kita suka bahagian mana, ah, kita bolehlah masak bahagian yang kita suka ya. มีขมิ้นนะคะ Ada kunyit, saya guna kunyit hidup. ป้าใช้ขมิ้นสดนะคะ จะอร่อยกว่าขมิ้น มีลูกผักชีค่ะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ Ada biji ketumbar, ada bawang putih. Semua bahan ni kita nak tumbuk. ลูกผักชีเพื่อนๆนำไปแช่น้ำสักพักนะคะ ให้นุ่มสักพักค่ะ แล้วก็เราค่อยมาตำนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ Ada garam. เราโขลกเลยค่ะ Kita tumbuk bahan-bahan kita. ได้ประมาณนี้นะคะ เราตำพอหยาบๆพอค่ะ Kita tumbuk, kita tak payah bagi bercas kita halus sangat. ไก่เพื่อนๆนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ Ayam kita pergi cuci bersih dulu sebelum kita nak masak. ใส่เครื่องที่เราตำเมื่อกี้ลงไปค่ะ Taruh bahan yang kita tumbuk tadi. แล้วก็คลุกเลยค่ะ ใครจะใช้มือคลุกก็ได้นะคะ Kita gaul bagi bahan-bahan kita semua masuk dalam ayam. ก็ถ้าใครจะใช้มือคลุกก็มือล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ Kita nak perap bagi bahan-bahan yang kita masuk dalam ayam dalam kita nak perap dalam sepuluh minit ya. เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ใครจะหมัก ใครจะแช่ในตู้เย็นหรือว่าตั้งข้างนอกก็ได้นะคะ เกลือป้าเพิ่มอีกครึ่งช้อนชานะคะ ป้ากลัวว่าจะไม่เค็มนะคะ Garam tadi masa saya tumbuk saya taruh satu sudu, satu sudu teh. Lepas tu saya tambah lagi separuh sudu. Saya takut tadi kalau taruh satu sudu teh tak masin. เราหมักผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะคะ Ni ayam yang kita sudah perap tadi sudah cukup sepuluh minit. ใส่น้ำมันนะคะ Taruh minyak. เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าน้ำมันร้อนหรือยัง พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ Minyak kita sudah panas, kita taruh ayam. ใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่เบาๆนะคะ เดี๋ยวกระเด็นใส่หน้านะคะ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่หน้าค่ะ ใช้ไฟแรงในการทอดนะคะ Kita goreng, kita buka api bagi kuat ya. เราพยายามกลับด้านไก่ไปเรื่อยๆนะคะ ไก่ของเราจะได้เหลืองสวยนะคะ พยายามแซะก้นกระทะหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะไหม้นะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ ถ้าใครชอบลูกผักชีก็ใส่เยอะๆได้นะคะ ไม่ต้องตามสูตรก็ได้ค่ะ ไก่จะให้สุกประมาณไหนก็ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ แต่ว่าป้าจะทอดอีกนิดนะคะ ให้สุกอีกนิดค่ะ Suka hati kita ya, kita nak makan masak garing ke, ke bagi lembut-lembut sikit pun tak apa. Boleh kita agak sendiri. ป้าจะทอดสุกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่น้ำมันก่อนค่ะนี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ไก่ทอด ลูกผักชีนะคะ Ayam goreng biji ketumbar kita sudah siap. Siapa nak cuba try rasa resipi saya, boleh ikut cara saya masak ya. Saya yakin sedap. กลิ่นหอมมากค่ะ ใครยังไม่เคยลองทานก็สามารถทำตามสูตรของป้าได้นะคะ ถ้าใครชอบเมนูของป้าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำกับข้าวค่ะ พบกับเราได้ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สลามอะลัยกุมค่ะ